ในกระบวนการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การควบคุมและป้องกันการเกิดไฟฟ้าสถิต ESD เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะ ESD สามารถสร้างความเสียหายให้กับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ละเอียดอ่อนและมีค่าใช้จ่ายสูง หนึ่งในเครื่องมือที่ใช้ในการควบคุมการเกิดไฟฟ้าสถิตได้อย่างมีประสิทธิภาพคือ SmartLog Pro อุปกรณ์นี้ช่วยทดสอบและบันทึกสถานการณ์ป้องกัน ESD ของผู้ปฏิบัติงานได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ วิธีการทำงานของ SmartLog Pro นั้นง่ายและสะดวก เพียงแค่ผู้ปฏิบัติงานยืนบนแผ่นตรวจสอบพื้น ESD และวางมือบนแผ่นตรวจวัด SmartLog Pro จะทำการตรวจสอบสภาพการป้องกัน ESD ของสายรัดข้อมือและรองเท้า หากการทดสอบผ่าน จะมีสัญญาณไฟเขียวแสดงขึ้น นอกจากการทดสอบที่รวดเร็วแล้ว SmartLog Pro ยังสามารถบันทึกข้อมูลของการทดสอบแต่ละครั้งได้ทันที ช่วยให้ผู้จัดการสามารถติดตามการทดสอบและตรวจสอบข้อมูลได้อย่างง่ายดาย ข้อมูลจาก SmartLog Pro สามารถเชื่อมต่อเข้ากับระบบฐานข้อมูล ทำให้สามารถจัดเก็บข้อมูลการทดสอบ ESD ทั้งหมดในรูปแบบดิจิทัล ช่วยให้การจัดการข้อมูลและการปฏิบัติตามมาตรฐานอุตสาหกรรมเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้น SmartLog Pro จึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการทดสอบและป้องกันการเกิดไฟฟ้าสถิตที่เกิดขึ้นในสถานที่ทำงาน ช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุด หากคุณกำลังมองหาระบบที่จะช่วยปรับปรุงการควบคุมคุณภาพและการตรวจสอบในธุรกิจของคุณ SmartLog Pro คือตัวเลือกที่ดีที่สุด ติดต่อเราได้ที่เว็บไซต์ Mostori เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติม